ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ บอกวิธีการแก้ไขปัญหา เรื่องพวก ข้อต่อต่างๆฝืด หรือปัญหารถอย่างเช่น ที่เจอกันบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ย สายคลัตช์ ไม่กี่โลขาด เอ่อ พวกตาม ตัวกระปุกไม้นะครับ ที่แบบ เห็นบอกละลายบ่อยนะครับ อันนี้รถผมใช้งานมาสองปีแล้ว ตามส่วนต่างๆ ตอนนี้รถผมยังไม่มีปัญหานะครับ ก็ไม่งอแงก็ถือว่าโอเคดีมาก เนี่ยครับ ผมมีตัวที่มาแนะนำแก้ไขปัญหารถ ในตัวรถเนี่ย แค่ตัวเดียวเนี่ย ใช้ได้แทบทั้งคัน เนี่ยครับตัวเนี้ย สเปรย์ หล่อลื่น เป็นจระบีขาว แบบฉีด แค่นี้ครับ แก้ไขปัญหาใช้ได้ทั้งคัน ส่วนคนที่บอกกระปุกไม่ละลาย ไม่กี่กิโล ไม่กี่ร้อยกิโล ก็ เนี่ยครับฉีดเข้าไปเลย มันเปื้อนก็เช็ดออกได้ มันจะช่วยหล่อลื่น และกัดพวกสนิมพวกอะไรที่ มันค้างอยู่
เทื่อที่เหล่ถึงจับนั่งกินม่วงเนาะ ห้ามกินได้
เนี่ย แค่นี้ ส่วนตัวคลัตช์ที่บอกว่าสายคลัตช์ขาดง่ายนะ ก็ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเช็ดเอา ไม่ช่วยหล่อลื่นและถนอม ให้ได้นาน ส่วนตามบูทล้อบูทอะไรต่างๆก็ใช้ได้ ตามโซ่ตามอะไรต่างๆ นี่ คันเดียวนะครับ จบปัญหาแทบทั้งคัน แค่อันเดียว ตาม แล้วที่บอกว่า มีอะไรนะ เบรกแข็ง เบรกเหยียบไม่ลง ก็ฉีดเข้าไป เพราะว่าตรงนี้มันจะขึ้นสนิมบ่อย มันจะเป็นสนิมข้างในตรงนี้ ส่วนของใครที่ เบรกแข็งเบรกติดไปแล้ว ก็ลองถอดออกมาดูได้นะครับ ส่วนเกียร์ ใครบอกว่าเกียร์แข็งใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยฉีดเข้าไปเลย ตามตรงนี้ด้วย ตามข้อต่อส่วนต่างๆ ปัญหาพวกเกียร์แข็งสายคลัตช์ขาดง่าย อะไรต่างๆเนี่ยจะหมดไป ถ้าคุณดูแลมันถูกวิธี ตามโซ่เนี่ยก็ฉีดได้ แล้วก็ใช้งานได้ดีคงทนด้วย โซ่ตัวเนี้ย ผมซื้อมาจากร้าน Hunter Speed หรือเป็นของพี่โอลอนดอน หรืออ้อสายซิ่งนะครับ ตาม Facebook ได้เลยในเพจ จี พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ Thailand ส่วน นี่ครับ พวก ไอ เนี่ย พวกปลอกแฮนด์ กับ แฮนด์จับโช้ค นะครับ ก็ซื้อมาจากร้าน Hunter Speed นะครับ สติกเกอร์นี่ก็สั่งทำเอา ส่วนท่อจะเป็นท่ออ้วนของ Akrapovic นะครับ เสียงจะ ทุ้มๆแน่นๆ แต่ไม่ดัง ส่วนท้ายหลายคนอยาก ท้ายอยากทำอยากเจาะนี่นะครับ คัตเตอร์อันเดียว
บ้ายางบ่บ้าเม็ดบ้ายาง
ส่วนเบาะนะครับ เบาะนี่จะนิ่มมาก คุณสมบัตินิ่มมาก ใช้มาได้ประมาณปีกว่าเกือบจะสองปีเหมือนกัน เบาะนี้ซื้อจากร้าน Hunter Speed นะครับ ตอนแรกก็สวยแล้วครับ ตอนนี้ก็นานแล้ว สีของ ไอ้ด้ายเย็บผ้ามันก็เริ่มสีซีดเนาะ ตอนแรกก็จะเป็นสีแดงสดสวย แต่เบาะยังนิ่มยังใช้ได้เหมือนเดิม ส่วนเครื่อง เครื่องผมยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานปกติ ปั๊มหน้า ปั๊มหน้านะครับ จะเป็นของ อาร์ ซี บี ซื้อมาจากร้าน Hunter Speed อีกเหมือนกันครับ เป็นร้านหลักเลย ส่วนบางคน ใครหลายคนนะครับ ที่อยากได้หรืออะไรถึงไม่มีงบจะทำเคฟล่าจริงๆก็สติกเกอร์แปะ จบ นะครับ หน้ากาก หน้ากากก็ตามหาเอาหน้าเพจนะครับ จี พี เอ็กซ์ Thailand ชิลนี้ผมจำไม่ได้ว่าซื้อมาจากที่ไหน จำชื่อร้านไม่ได้แล้ว ปั๊มนี่ก็หาตามร้านแต่งทั่วไปนะครับ แต่ผมว่าจะเปลี่ยนปั๊มเป็นของ อาร์ ซี บี อยู่ที่ร้าน Hunter Speed นะครับ ของแต่งพวก จี อาร์ จี เอ็น ไม่ว่ารุ่นอะไรก็อยู่ในนั้นครบเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมรถดูรถดูอะไรได้หมด มีป้ายทะเบียนด้วยของเขาร้านเขา ไฟเลี้ยวเอ่ยอะไรเอ่ยอยากได้อะไร ทักไปที่เพจร้าน Hunter Speed นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนจบกัน นี่นะครับ รถผมยังเป็นสายไมค์เดิมนะครับ กระปุกไมค์เดิม หน้าจอเดิม สายคลัตช์เดิม เครื่องเดิมนะครับ ใครอยากได้ยินเสียงนะครับ ก็ ใครอยากได้ฟังเสียงให้เป็นอรรถรสกว่านี้ก็ใส่หูฟังเอานะครับ ท่อจะเป็นท่ออ้วน ซื้อมาประมาณพันเก้าเอง แต่เสียงใช้ได้เลยครับ ก็ไม่ลั่นมาก พอดีพอดีทุ้มๆ ถ้าที่เข้าด่านมาผมก็รอดหมดทุกด่าน แต่ก็อย่าไปเบิ้ลแหกหน้าเขาแล้วกันนะครับ ช่วงนี้พี่เขาดุ ก็ขอจบการรีวิวและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของรถเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ